กลับนครชุม EP ที่ 3 มาแล้วจ้า ต่อจาก EP ที่ 2 เลยนะคะ ที่บอกว่าวันนี้มีภารกิจไปดูลูกหมูกัน เพราะมีแม่หมูคลอดลูกใหม่ แต่ไม่ใช่ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยกำลังตั้งท้อง เรามีแม่พันธุ์อยู่ 2 ตัว ตัวที่คลอดจะเป็นอีกตัวนึงแท้ๆนี่ไงสมาชิกตัวน้อยๆของเรา มีทั้งหมด 11 ตัวนะคะ แบ่งเป็นน้องผู้ชาย 7 ตัว น้องผู้หญิงอีก 4 ตัว เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายกรงให้น้องๆด้วย เพราะกรงเดิมจะเริ่มแคบแล้วค่ะ นี่ขนาดเกิดมายังไม่ครบ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ลูกหมูสายพันธุ์เนี้ยแข็งแรงมากๆเลยค่ะ คือคลอดยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงก็วิ่งป่อได้แล้วค่ะ เด็กอ้วนๆเสื้อเหลืองๆคนนั้นก็อยากเล่นกับน้องมาก ดูน้องๆดิ มันน่ารักนะแก พอย้ายคอกให้น้องหมูเสร็จพ่อลูกเขาก็ชวนกันมานอนเปลรับลมกัน วันนี้ลมเย็นสบายเหมือนเดิมเลย ส่วนไอ้เราก็เปรี้ยวปากอยากกินตำกระท้อน เอิ้นง่ายๆก็มะตองหั้นแนว อันเนี้ยจะเป็นสำเนียงของบ้านเรา เหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนผสมขั้นตอนวิธีการทำต่างๆ เหมือนตำกระท้อนทั่วๆไปเลย ของเราจะไปเน้นหนักทางปลาร้ากับผงเอลซ่านะคะ ปรุงรสตามความชอบ ชอบใครชอบมัน ชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะตำกระท้อนของเรา แล้วแกดูดิ บรรยากาศยามบ่ายกับตำกระท้อน มันเข้ากันสุดๆเลย กลับนครชุม EP ที่ 3 ก็มีแค่นี้นะคะ สั้นๆ ง่ายๆ แต่เชื่อว่าความสุขแบบเนี้ยใครหลายๆ คนก็ตามหา แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ